Gold spot พักฐานปรับสัญญาณทางเทคนิคหลังพุ่งแรงต่อเนื่องทำ all time high แถว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ของไทยโชว์บ้างเมื่อวานนี้กระโดดแตะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ วันนี้พุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายน GoldAround ยังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้ราคา gold spot ราคาทองคำไทยก็ยังขึ้นทำ all time high ต่อเนื่องเลยนะครับ gold spot แตะ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ จ่อ สามพันแปดร้อย นะครับ ทองคำไทยแตะ ห้าพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ก่อนย่อตัวลงมาเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการมาของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมมูนิตี้ จำกัด เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ อย่างที่เกริ่นไปข้างต้นนะครับ เมื่อวานนี้ทำสถิติสูงสุดตลอดกาลใหม่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ก่อนจะย่อตัวลงมาโดยเช้านี้สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป สองร้อย บาทนะครับ ก่อนจะปรับลดลงไปอีก ห้าสิบ บาทในอีกครึ่งชั่วโมงถัดมา ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ณ เวลา สิบจุดหนึ่งห้า น อยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบห้า บาท เก้าสิบสอง สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบเอ็ดจุดเก้าห้า บาทต่อดอลลาร์ โดย ชายนิ่งโกลด์ bullion แนะนำว่านักลงทุนที่ถือทองคำไว้ก็แนะให้แบ่งขายบางส่วนออกทำกำไรนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ run profit ต่อนะครับ เพราะว่ายังเป็นแนวโน้มขาขึ้นที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับ หากราคามีการย่อตัวลงมาแถวแนวรับก็ค่อยเข้าซื้อสะสมใหม่นะครับ ส่วนคนที่พอร์ตยังว่างต้องมีการวางแผนดีๆนะครับ การเข้าใหม่ควรจะมีไม้เผื่อเฉลี่ยประมาณ สี่ถึงหก ไม้เพื่อป้องกันความเสี่ยงจากเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ โดยให้แนวรับที่ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แล้วก็ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันเก้าร้อย ห้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย แล้วก็ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปิดบวกมาอีก สิบแปด ดอลลาร์นะครับ พร้อมขึ้นทำ all time high ใหม่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์นะครับ พูดกันทุกวันแล้วนะครับ all time high ใหม่นะครับ มีขึ้นมาให้เห็นตลอดเวลา ทั้งนี้ gold spot ได้แรงหนุนจากดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลดลงสู่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นะครับ แล้วก็ bond yield สิบ ปีก็ปรับตัวลงสู่ระดับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ หลังจากที่มีการปรับขึ้น สี่ วันติดต่อกันแล้วนะครับ ทั้งนี้โดยได้แรงกดดันจาก เอส แอนด์ พี Global ที่เปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ รวมภาคการผลิตและก็ภาคบริการเบื้องต้นของสหรัฐเดือนกันยายนปรับตัวลงสู่ ห้าสิบสามจุดหก นะครับ ต่ำสุดในรอบ สาม เดือน จากเดือนสิงหาคมอยู่ที่ ห้า สิบสี่จุดหก นะครับขณะที่ประธานเฟดได้กล่าวสุนทรพจน์ต่อผู้นำภาคธุรกิจโดยบอกไปว่าการลดดอกเบี้ยครั้งต่อไปอาจเกิดขึ้นได้นะครับแต่ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าจะปรับลดเมื่อไหร่แล้วก็ลดลงเท่าไหร่นะครับซึ่งประธานเฟดก็ยังคงระมัดระวังเรื่องของการพูดถึงการปรับลดดอกเบี้ยในอนาคตอยู่เช่นเดิมนะครับปัจจัยดังกล่าวก็สกัดช่วงติดลบของดัชนีดอลลาร์แล้วก็กดดันให้ราคาทองคำลดช่วงบวกลงนะครับอย่างไรก็ตามราคาทองคำยังได้แรงหนุนจากปัจจัยทางภูมิศาสตร์นะครับหลังเมื่อคืนนี้ประธานาธิบดีทรัมป์โพสต์ลงโซเชียลเปลี่ยนจุดยืนหันมาเข้าข้างยูเครนอย่างเต็มตัวนะครับจากเดิมที่เสนอให้แลกดินแดนกับรัสเซียล่าสุดประกาศว่ายูเครนสามารถชนะแล้วก็ยึดคืนอาณาเขตได้ทั้งหมดนะครับพร้อมย้ำว่ารัสเซียกำลังเผชิญวิกฤตเศรษฐกิจอย่างหนักสะท้อนเส้นทางสันติภาพการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียยูเครนก็หยุดชะงักลงนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทางออสซิสมองการเคลื่อนไหวระยะสั้นว่าเริ่มเกิดสัญญาณ bearish divergence เข้ามานะครับทำให้อาจจะมีการย่อตัวสลับลงมาบ้างแต่ราคาอยู่ในช่วงของปลายเทรนระยะสั้นด้วยนะครับแต่ราคาก็ยังคงมีเส้น อี เอ็ม เอ ยี่สิบประคองไม่อยู่หากว่าไม่หลุด swing low ที่ สามพันหกร้อยสิบสี่ ดอลลาร์ยังคงจะปรับขึ้นตัวต่อตาม Channel Line นะครับกลยุทธ์การทำกำไรระยะสั้นวันนี้รอเข้าซื้อถ้าราคาไม่หลุดแนวรับ สามพันเจ็ดร้อยห้า ถึง สามพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ดอลลาร์หรือว่าอาจให้รอให้เกิด price action หรือว่า pattern กลับตัวที่แนวรับก่อนแล้วค่อยเข้าซื้อนะครับแล้วก็ทำกำไรหาราคาเข้าไปแถวแนวต้าน สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า ถึง สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ดอลลาร์ขณะที่ วาย แอล จี มองว่าวันนี้ราคา gold spot ดีดตัวขึ้นต่อเนื่องก่อนจะเริ่มชะลอตัวนะครับเพราะมีแรงเทขายสลับลงมาหลังจากที่ราคาเข้าโซน overbought และเกิด bearish divergence ใน time frame โมงอย่างก็ดีการปรับตัวลงก็ยังประเมินว่าเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อระยะกลางนะครับวันนี้ดูแนวรับที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์หากยืนได้ก็จะดีดต่อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดลงมาให้ระวังการพักตัวนะครับประเมินแนวรับแถว สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง ถึง สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์กลยุทธ์การลงทุนทาง วาย แอล จี แนะนำว่าให้ขายทางอะไรนะครับหากราคาไม่ผ่าน สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์หากผ่านไม่ได้ให้ชะลอการขายออกไปแล้วก็ขยับ trailing stop มาที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เพื่อล็อกกำไรนะครับแล้วก็รอเสี่ยงซื้ออีกครั้งหากราคาไม่หลุด สามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด หากหลุดลงไปให้ชะลอไปซื้อที่ สามพันเจ็ดร้อยสิบสอง ถึง สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด สามพันหกร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ขณะที่ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading มองว่าเริ่มมีแรงขายทางระยะสั้นนะครับหลังประธานเฟดแสดงความเห็นเรื่องการตัดสินใจการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในวันข้างหน้าว่าเฟดจำเป็นต้องพิจารณาทั้งเรื่องของความเสี่ยงด้านเงินเฟ้อและตลาดแรงงานนะครับทั้งนี้นักลงทุนพิจารณากระจายเงินรอเข้าซื้อตามแนวรับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์เพื่อเก็งกำไรระยะสั้นนะครับโดยให้แนวต้านที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ปิดท้ายกันที่ จี แคป Gold แน่รอซื้อที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ให้แนวรับที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์มีจุด support ที่ สามพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกนะครับที่ GoldAround หยิบยกแล้วก็สรุปมาฝากกันในช่วงต้นของวันนะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด นะครับมาดูกันเลยว่า สามพันแปดร้อย จ่อแล้วจะไปยังไงต่อถ้าทะลุขึ้นไปได้แนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนพูดคุยกับเทรดเดอร์ของ อินเตอร์โก ได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ